อ้าวยามสวัสดีครับยามเช้าเช้าท่านผู้ชม สวัสดีครับ ตะคมอยู่เปล่า เงยดูวันนี้ตะคมอยู่ป่ะ สวัสดีครับยามเช้าเช้าท่านผู้ชม วันนี้ปีใหม่ครับอาจารย์เขาไม่มีอะไรทำครับเขาก็ขึ้นไปโกกลมเลยครับปีใหม่ ปีใหม่เขาไม่ยอมหยุดครับ นะครับ คนอื่นเขาหยุดกันหมดครับ ปีใหม่เขามันร้อนไอ้หนาวครับ เขาก็เลยจะเอาโหไม่ได้ครับพออากาศหนาวจะขึ้นไปโกกลมครับ เลื้อยขึ้นไปโกกลมครับ โกกแดดครับแดดออกพอดีสวยๆครับตามไปแปะ อาจารย์เขาไม่ได้เลย เอาละครับ เขาจะขึ้นมะพร้าวไว้ทำปีใหม่ครับ ดูที่จะได้สักกี่ลูก แกงครับ พอดีว่าเขาไปสุพรรณบุรีมาไง ไปได้ปลากระดีมาเขาก็เลยจะแกงไปกินปีใหม่ ก็เลยต้องขึ้นมะพร้าวดูว่าจะพอแกงปลากระดีไหมครับท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวแตก ให้มันลงแถบนู้นไปดิ ไม่ต้องมาแถบนี้ เพราะมันมีเรือเดี๋ยวเรือลงได้ถ้ามันเยอะเฮ้ยไปฝั่งนู้นเลยเนี่ยตะเบน หรือไม่ฝั่ง ผมมีคงมีไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง เอาละครับท่านผู้ชม แจม ผู้ชมครับรอลุ้นครับ ว่าจะได้สักกี่ลูก อาจารย์ก็เงียบอยู่บนยอดเลยครับ เห็นแดดได้ดีไม่ได้ มีดรับมายังอ่ะ อาจารย์ เช้ารับมีดเปล่า แสดงว่าคืนกินเสือเข้าไปยังไง หนาว ถ้ากินช้างเร็วหน่อย คืนเขากินเมื่อคืนล่อเสือไปขวดไง โอ้ยเลยไม่ไหวเลย เจอเสือเข้าไป อ่ะ โอ้ยธรรมดาในธรรมดาขาดแล้วเนี่ย เอาครับ โอเค โอ้โหแน่นอนครับ โอ้โห จะแตกในเปล่าอาจารย์ ตัดทางก่อนนี่อาจารย์ให้มันลงตรงนั้นอะ ตัดทางมาเลยนะ อาจารย์ ตัดทางมันออกเลยดิ อ๋อไม่ตัดด้วย มันก็ไหลมานี่ดิ ให้มันลงตรงโคนอะมันไหลมานี่เดี๋ยวมันโตแตก บนถนนนี่แตก ให้มันไหลตัดทางมันออกให้มันไหลลงตรงโคน แตกเลยโอ้โห ตัดไปปลายทางก็พอแล้ว โอ้โหจะเล่นโคนเลยแน่นอนฝีมือเว้ย มีกี่คมว่ะ โอ้โห แจมแจม ก็แต่งยอดไปด้วยไง นี่แจ๋วเลยอาจารย์ เฮ้ย อ๋อยังเชิงคู่ต่อสู้ก่อน ยังก่อนหมายว่าเอาทั้ง เขายังเชิงก่อน ยังไง ว้าเป็นไงเนี่ย มาแตกโอเคครับโอ้โหเรียบร้อยแจมแจม ถ้าเมื่อกี้ถ้ามันตัดแตกมันวิ่งลงมานี้เลยอ่ะ เข้าไปหลับเลย จานคมอยู่บ่วะ ไอ้คิมมันมาตัดหัวอ่อน ไอ้คิมไม่ตัดกูเสร็จกู
จานก็ลงมาแล้วนะครับ